รบกวนคุณรวีมาเป็นบอดี้การ์ดให้ไอร่าหน่อยได้ไหมคะ หรือว่าคุณบอดี้การ์ดไม่กล้ารับดูแลไอร่า
ถ้าคุณไอร่าต้องการ ทางบริษัทก็ยินดีให้บริการค่ะ
สะดวกเริ่มงานพรุ่งนี้เลยไหมคะ
เออแต่พ่อว่านะ เราหาบริการเพิ่มสักสองสามคนดีไหม คนเดียวเพราะว่ามันน้อยไป
ไอร่าต้องการแค่คนเดียวค่ะ ยินดีที่ได้ร่วมงานนะคะ คุณบอดี้การ์ด
เรื่องราวที่ใครพูดกัน มันไม่เหมือนที่ฉันได้ยิน
แล้วเจอกันพรุ่งนี้นะคะ พี่ตะวัน
แบบไหน ไม่
บอกบอกบอกอันนี้คือเราไปเงียบ กลับไปที่ออฟฟิศ
ดีมากมาย แต่ก็กลายว่าไม่ใช่เลย แปลกใช่ไหม คนที่เรา เคย
ข้อสุดท้าย
ห้ามอยู่ห่างจากคุณบริการ เกินระดับสายตาค่ะ
ระดับสายตานี่มันเท่าไหร่หรอคะ
ที่เธอ เป็น
เท่านี้หรือเปล่า
เธอจะเอายังไงกับฉัน
หรือว่าเท่านี้
เธอมาแบบไหน เธอจะดีหรือเธอจะร้ายก็ ฉันยังไม่เข้าใจ ว่าใจ
หรือว่าเท่านี้คะ
เธอต้องการอย่างไร
เห็นไอร่าอยู่ในสายตาบ้างหรือยัง
รบกวนเซ็นรับทราบด้วยค่ะ
เธอจะร้าย
พี่ตะวันมีปากกาไหมคะ
รู้ถึงความจริงข้างใน ไม่อยากเสียใจเสียน้ำตา
ซุปเปอร์สัญญาแปดป้อง
ก่อนที่จะเชื่อเธอหมดใจ
ซุปเปอร์สัญญาแปดป้อง
ความเป็นจริง ที่ออกมา จากหัวใจ สิ่งที่ใคร เห็น กับสิ่งที่เธอเป็น
งั้นไอร่าขอเอากฎนี้ไปเก็บก่อนนะคะ
ค่ะ คุณไอร่า
เธอมาแบบไหน เธอจะดี
ไอร่าค่ะ เรียกไอร่าเหมือนเดิมได้ไหม
ไม่น่าจะสะดวกนะคะ คุณไอร่า
กฎข้อที่ ยี่สิบเจ็ด ทำตามคำสั่งของ วี ไอ พี หากไม่ถึงกับชีวิต แค่เรียกว่าไอร่าไม่น่าจะถึงกับชีวิตหรอกใช่ไหมคะพี่ตะวัน
รู้ถึงความจริงข้างใน
ค่ะ ไอร่า
ตกลงว่าเธอจะเอายังไงกับ
พี่ทำข้าวผัดไข่ให้ พอกินได้หรือเปล่า
นี่ฉันกินได้หมดกระทะเลยนะ
งั้นกินเยอะๆเลยนะคะ
ขอบคุณนะ วันหลังพี่ตะวันมาทำให้ไอร่าบ่อยๆนะ